พ่อเฒ่าเอ้ย
โอ้ยบ่ยังกะมีตั้งให้กับให้เนาะไม่ยิ่งนี่เนาะ
โอ้โอ้โอ้ย
ซุปตา
เพิ่นว่าเข้าน้อเลน้ำ ของเลี้ยงเทียบดอกชีวิตเงินคำของเครื่องเฮือนหาสาย เทืองเมื่อยาม เก็บกาย อย่ายินใจ สิลำบากเสียน้อย เสียมากเสีย มากเสียง่ายแท้ให้ร้องเสียงดอกเบิ้งโต นะ เจ้าอย่าโสแต่ทางลม บ่พอจม ดอกคอย บาง ป่วยบ่ น้องอยู่ยาใส่สีหัวคอนตอนนั้นบนสิหายนะ เฮาสิตายก็สั่งเบาดองสำเนียงโอ้โอ้โอ้ เท่าขี้ที่เกินมนุษย์เท่าขี้เพ่งเกินคน เท่าขี้เหนียวเกินบ้าน เสียค่ายาค่าหวานก็ยังดีก็เสียลูกทุกย้อนลูกก็ทุกแม่สิเคย้อนเฮ็ดอีหยังดอกเท่าเอ้ย คันมีหนาวก็มีหอนคันมี หมอนก็มีนนคันมีบาปก็มีบุญมืดแล้วใส่น้องส่องแกงเวียนคำอีกเปลี่ยนเป น มีของปลอมก็ย่อมมีของแท้ และของกินสิแก่ซอยมีมากหอยก็ย่อมมีหมูกีหอยแก่อ้อมมักหอย ยามเมื่อลูกอ่อนน้อย เกิดป่วยดอกลูก เฮาบิดามารดาจะต้องหาโนทางแก่ มวลโลกภัยทั้งหลายเล ต้องมียาโนแก่เถือกปากเถือกพ่อหอแบ่งมันยังเสียเดใส่มือ นะเจ้าสิเพ่งสันเลือเจ้าสิเพ่ง นอสันลือภาษาวาดอกเงินทองของนอกกายถ้าบ่ตายคงหาได้ ลูกนั้นคือดวงใจ หักคือแต่งเพียงคือ แก้วผู้เทียนเหนียวเทียนโคตรพวกเช่าเฮาคอยเจ้าไต ขั้นตายแล้วลูกกะยัง นะเจ้าบ่สั่ง เบิ่งบ่หนักจากหมื่นกิโลพันมาสั่งเอาแต่ใจโต งงมกับปานนั้น นาง เท่ามือเยาวแต่แขนสั่นควงว่าเกิดโดนในหัวงอบัดไว้ให้จังล้อมคอคนสีหัวหลอกล่อบ่เคยพ่อผดในลายดอกเท่าเออ นะ มัดลูกตายเสียเอา สิห้องโอยไฟฟังหรือเจ้าสร้างบุตรตา อยากให้ตายแต่โดนฝุ่น น้ำทุนหัวเอ้ยมัทกุณทลีลาเมียนี่เบิดปัญญา พอเจ้าบานำเงินหมื่นนอคำหนัว
แม่พาลูกไปหาหมอแหน่เถาะแม่เอ้ย ข้าวลูกก็กินบ่ได้นอน
โอ้ยเดนอ บ่คือพอผู้อื่นเมียนี่ปากบ่ได้ อยากปวดเจ้าให้สวงเศร้า นะแต่ยังเธอ นอพอเจ้าได้นั่งเจ้าทรมานเมียสงสารกำเปงแต่พอเธอ หากเป็นบ้า เมาเงินตาเมาของเขาเมาสมบัติปานเมาเสืองเบา เป็นบ้าดอกไปทั่วคำมือ โอ้ยเดโน สงสารดี ทุนหัวพอมีเงินเป็นล้านล้านอาการไข้บ่รักษา อ่านหมอยาโนหมอว่านบ่มีเงินดอกใส่มือผู้ใดแล้วเขาสิมันละเหลือตนเดียว จอมควรพ่อเจ้ากำดอกหอเบียงเอาไว้แต่ผู้เดียว เหนียวมีพอขี้เหนียวจักสิเฮ็ดจังใดแล้ว เมียเบิดเปียว เมียเบิดเปียวหนทางสิแก่ตัง ชีวิตลูกอับปาง รับรองเมียจะต้องเย่ เสียดาย แถม พอ บ่เลนั่นดอกนาละกามเอ้ยมา โอ้
มาเด้อมาพากันฉลาดเด้ออีแม่ <laughs> บ่เป็นหยังนี่ อีแม่เราฉลาดแล้วนี่มาเด้อพี่น้องมาฉลาดนำกันเด้อ
ลูกหล่าเอ้ยแม่เว้ากับพ่อแล้วพ่อเจ้าคือจังส่งขีดทีคือจังบ่ยอมลงทุนบ่เสียสละเพื่อลูกเพื่อเต้าแม่ก็จักสิเว้าว่าจังใดลูกหล่าเอ้ยเราก็หาแต่ทางออกคือเก่านะลูกหล่า
แม่เอ้ยมันก็จำไปแล้วมารดาเอ้ยอย่าให้หำโลกเกิดมามีกรรมเป็นดังคำที่แม่เว้าอย่าเหงาเศร้าแก่ใจเลยแม่ พ่อผู้ใดเดน้อเป็นคือพ่อของข่อยเป็นน้ำกรรมที่เคยก่อพ่อผู้ใดเดน้อคือพ่อข่อยกระซวยแย่กระทั่งตายบ่อายคนพ่ออยากให้ที่เกิดมาทั้งที่เกิดมามีพ่อขี้ถี่แม่เอ้ยคุณแม่ก็
ว่าแล้วลูกหลา
แม่ก็อย่าให้โศกเศร้าโศกีบ่ถึงข้าวคงบ่สิ้นแม่นลูกตายได้ก็สิสวงใจผู้ละครับคุณแม่
นั่นล่ะแม่ก็จังสิลูกหลาเอ้ยเจ้าก็ยังดุมยังเน่นอยู่แม่ก็อยากให้เจ้ามีชีวิตชีวามีอนาคตต่อไปบ่แม่นสิตายง่ายตายได้จังสีขั้นสิตายจังสีไอ้แม่ตายแทนเจ้าสลูกหลา เจ้าหันใจยาวๆไว้เด้อแม่สิไปบอกกับพ่อเจ้าอีกเทีย พ่อเจ้าเขาสิว่าความใดเท้า เจ้าบ่เห็นอกเห็นใจข่อยเนบ่บ่สงสารเมตตาลูกเฮาในบ่เท้า